เขาคือคนสยามในมาเลเซีย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ road trip ขี่ All New Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ที่บอลเชื่อมั่นในเครื่องยนต์ แรงประหยัดทนทานมาลุยรอบประเทศมาเลเซีย โดยใน อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้ายที่เรามาที่นี่ฮะ รัฐกาลันตันอำเภอตุมปัดที่อดีตเคยเป็นส่วนหนึ่งของสยามประเทศ มารอดูกันนะครับว่าระหว่างทางบอลจะได้เจอคนไทยที่ในดินแดนนี้หรือเปล่า จะได้กินอาหารอร่อยๆจะได้เจอที่เที่ยวอะไรสวยๆ ไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปลุยกันไปลุย U-box น้องบึกบึนเขาใหญ่มากนะทุกคนยัดหมวกกันน็อกเนี่ยลงได้ทั้งใบนะเหมาะมากๆนะสำหรับสายขนแล้วเนี่ยฮะข้างหน้าเขาก็มีช่องให้ใส่เครื่องดื่มไว้ได้ด้วยนะอ่ะตอนนี้นะเราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ แปด อี พี สุดท้ายของการขี่เวฟด้นสดมาเลเซีย คือด้นสดจริงๆทุกคนในแต่ละ อี พี เราก็ไม่รู้เลยนะว่าเราจะเจอเรื่องราวอะไรบ้าง เช่นเดียวกับ อี พี นี้ทุกคนรู้หรือไม่ว่ารัฐกลันตันนะในอดีตเคยเป็นเมืองขึ้นของสยามประเทศนะในอดีตนะ ดังนั้นนะจะมีชุมชนชาวสยามนะที่ยังตกค้างอยู่นะ ซึ่งถ้าหากเราดูใน Google Map นะ จะมีอยู่เมืองหนึ่งในประเทศมาเลเซียทุกคนที่ขึ้นเป็นภาษาไทยและขึ้นว่าอำเภอ นั่นก็คืออำเภอตุมปัดห่างจากโคตาบารูใจกลางเมืองกาลันตันเนี่ยไปอีกแค่ ยี่สิบ กิโลเมตร มารอดูกันดีกว่านะว่าใน อี พี นี้เราจะได้เจอเรื่องราวอะไรบ้างของชาวสยามประเทศจะได้เจอผู้คนนะ ที่เป็นอดีตนะ รากเหง้าของคนไทยหรือเปล่านะ และในเมืองตุมปัดอำเภอตุมปัดแห่งนี้เนี่ยจะมีอะไรรอบอลอยู่อ่ะไปฮะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราออกไปลุยกันแต่ก่อนอื่น ขอเติมพลังความดีแล้วเดี๋ยวออกไปลุยกันครับผม เติมพลังความดีแล้วก็ไปลุยกัน หาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิตวู้ฮู้ไฟแดงไฟแดงโอ้โห นี่มันอาชีพของพี่ไทยนี่หว่าทุกคน <laughs> อ่าไฟแดงนะไฟแดงนี่นี่ไฟแดง drink อะ drink อ่า tea อะ with ice cream อะนี่ฮะทุกคนพอมากรันตันเราก็จะเริ่มเจออาชีพอะไรที่คล้ายๆพี่ไทยนะพอไฟแดงนะนี่ฮะเขาก็จะหิ้วของมาขายนะอ่า terima kasih นะโอเคนี่นี่ไอ้ไอ้ลูกลูกลูกนี่นี่นี่มีไอติมด้วยนะทุกคนชาเย็นนะ โอ้ใช้ได้เฮ้ยรสชาติเหมือนกับบ้านเราเลยทุกคนนี่นี่นี่เรามีที่ใส่นะของเราประมาณนี้นะพอไฟแดงนะพี่ๆเขาก็จะเริ่มเดินขายของนะเฮ้ยรัฐอื่นบอลไม่เห็นนะทุกคนเนี่ยมาเห็นที่รัฐกาลันตันเนี่ยเพราะว่าอยู่ใกล้ไทยนะอิทธิพลจากบ้านเราหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะมาฮะในคลิปนี้เราจะมีอะไรให้ดูอ่าที่เป็นประสบการณ์แปลกใหม่เยอะแน่นอนมาเสพประสบการณ์แปลกใหม่ไปพร้อมกันฮะกับที่นี่ฮะรัฐกาลันตัน อำเภอตุมปัด ตอนนี้นะเราก็มาอยู่ยังใจกลางอำเภอตุมปัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคน ซึ่งอำเภอเนี้ยฮะอยู่ชิดติดชายแดนนะอำเภอตากใบจังหวัดนาราธิวาสและอย่างที่บอกไปนะ ในอดีตเคยเป็นส่วนหนึ่งของรัฐสยามนะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนะ จะเป็นส่วนหนึ่งของประเทศมาเลเซีย แต่ตลอดทางบอลก็จะได้รับการทักทายมิตรภาพดีๆนะ จากชาวมาเลเชื้อสายสยามนะ พูดไทยนี่คือแต่ละคนชัดเปรี้ยเลยนะ ทักทายเรากันมาตลอดทางเลยนะ ซึ่งหลักๆในการมาท่องเที่ยวที่อำเภอนี้ก็คือการมาไหว้พระทั้งหมด เก้า วัดนะ แต่ว่าบอลคงไปไม่ครบทุกวัดนะ เราก็เลยนำเสนอแค่ สี่ วัดหลักๆนะ มาให้ทุกคนได้รู้จักได้มีประสบการณ์การท่องเที่ยวไปพร้อมกัน ตั้งแต่วัดแรกเลยนะทุกคน วัดพิกุลวราราม จะมีพระยืนนะองค์สูงใหญ่มากทุกคน ความสูงราวๆประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร ตั้งอยู่ใจกลางวัดเลยนะ ส่วนวัดถัดมานะฮะมีพระพุทธรูปนั่งองค์ใหญ่ สวยงามสไตล์จีนนะ ความสูงของท่านเนี่ยก็ประมาณ สี่สิบ เมตร วิจิตรงดงามมากนะ อยู่ที่วัดมัชชิมารามนะ แล้ววัดที่สามที่บอลไปนะ จะเป็นพระนอนทุกคน องค์ยาวมากประมาณ ห้าสิบ เมตรนะ ก็อยู่ภายใต้อาคารที่ปกคลุมรักษาไว้อย่างดีนะ อยู่ที่วัดโพธิรามนะ แล้วก็วัดอันนี้เป็นวัดที่สี่นะ ด้านหลังก็อย่างที่เห็นนะ เจดีย์สีทององค์สูงใหญ่ประมาณ สามสิบ เมตรนะ สะท้อนกับแสงอาทิตย์นะฮะที่สวยงามสีทองเบื้องหลังเนี่ยสีครามนะฮะมีปุยเมฆสีขาวลอยผ่านไปผ่านมา นี่ก็คือวัดหลักๆนะ ในอำเภอตุมปัดแห่งนี้นะ แต่ตอนนี้บอลหิวแล้วขอตัวไปหาข้าวกินก่อนแล้วกัน มาดูว่าที่อำเภอตุมปัดแห่งนี้นะ อาหารจะคล้ายกับประเทศไทยมากแค่ไหน ไปฮะทุกคนไปกินข้าวกันฮะ เมื่อกี้ผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทุกคน แม่ค้ายิ้มให้ด้วย เรามาแวะเพราะแม่ค้ายิ้มให้นะกินก๋วยเตี๋ยวเรือดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีโอ้ย <laughs> พูดไทยได้นะที่นี่พูดพูดได้ มาเที่ยวมาเลจะเป็นแบบสองอาทิตย์แล้วนะ เรากินแต่ร้านมาเลนะ ครั้งนี้นะ เรามาถึงตุมปัดทั้งทีโอเอาเส้นเล็กน้ำตกพิเศษจะพูดไทยชัดเลยพูดไทยตลอดเลยเหรอ
ไทยมาเล
อ๋อทั้งทั้งชุมชนนี่คือพูดไทยมาเลหมดเลยอ๋อในนี้จะก็จะมีอ่ามาเลจีน มาเลไทย มาเลมาลายูใช่ไหมฮะ
ไทยแท้เลยตรงนี้
อ๋อแต่โซนนี้คือไทยแท้ๆเลยโอ้โหเนี่ยเลย
ไทยแท้ๆ
นี่นี่นี่ขอขออนุญาตนี่นี่ฮะโอ้โหหน้าไทยแท้ๆโชว์โชว์เรายิ้มหน่อยไหมคะอ่ะเด้ นี่นะก็คือคนไทยในมาเลเซียนะ หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นชาวสยามเอาเหรอรู้จักด้วยเหรอเอาทักไปในเพจอะนะ อ๋อโอเค โอเคโอเคใช้ชีวิตเลยเต็มที่นะเนี่ยอบอุ่นนะเหมือนอยู่ประเทศไทยเลยตอนนี้อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อนี่นี่นี่ก็ไทยฮะติดตามอยู่เหรอโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก นี่คือเกิดที่โตมาเลเลยปะใช่ไหมนี่คือแล้วโรงเรียนนี่เขาเขาสอนภาษาไทยด้วยหรือเปล่าหรือว่าสอนภาษามาเลเวลาไปเรียน
สอนภาษามาเลมาเรียนภาษาไทยที่วัด
อ๋อเรียนภาษาไทยที่วัด แต่ว่าในโรงเรียนนี่ก็คุยคุยเป็นมาเลโอ้โหทุกคน เอฟ ซี เราเยอะเหมือนกันนะน้องๆวัยรุ่นที่นี่คือเพียบเลยนะทุกคนขอถ่ายรูปอยู่หน้าร้านเนี่ยน่ารักนะชุมชนที่นี่คือเหมือนอยู่ในประเทศไทยนะไม่ได้เหมือนอยู่มาเลนะแล้วบอกได้เลยว่ามาเลคุณไม่สามารถหาก๋วยเตี๋ยวเรือแบบแท้ๆของคนไทยแบบนี้เลยนะโอ้โหดูน่ากินมากครับทุกคนก๋วยเตี๋ยวเรืออ่าหมูนะฮะอ่าซึ่งปกติมาเลเขาจะมุสลิมแต่พื้นที่ก็เป็นบางพื้นที่นะตรงนี้ฮะอ่ะเราชิมก่อนแล้วกันอย่างเยอะทุกคนอย่างเยอะ อืมอุ้ยเข้มข้นด้วยอร่อยด้วยทุกคนอ่ะทุกคนดูแม้แต่น้ำปลาก็ทิพรสนะมาจากไทยเลยนะ import กันมาเลยทีเดียวนะอืมแล้วก็น้ำลำไยนะฮะ หวานเย็นชื่นใจทุกคน มาลุยกันดีกว่าอย่างเยอะทุกคนจะเยอะไปไหนเนี่ยดูดิ อืม โอ้ยใช้ได้เลยอร่อยอ๋อโอเคผมไปพักที่พี่อ่าทุกคนเนี่ยฮะเรากินก๋วยเตี๋ยวไปพางคุยกับพี่เขาไปพางนะเขาเปิดโรงแรมนะเดี๋ยวเราไปพักโรงแรมพี่เขาดีกว่าเพราะว่าเป็นโรงแรมที่คนไทยไปพักอยู่นะเวลาข้ามเยอะ
มามอเตอร์ไซค์
อ่าแล้วก็ห้าสิบลิงกิตนะทุกคนตีเป็นเงินไทยนี่ก็ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย บาทเท่านั้นดังนั้นคืนนี้เดี๋ยวเราพักโรงแรมพี่เขาเดี๋ยวขอที่อยู่แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวก่อนแล้วก็เราไปพักโรงแรมพี่เขาอ่าขออนุญาตนะครับผมอ่าตามนั้นฮะแม่ค้าเก็บตังค์ครับเท่าไหร่ฮะ อ่ะเฮ้ยไม่เป็นไรให้ตังค์ได้เก็บเพอะของของซื้อของขาย ไม่ยอมเอาอีกโอ้โหแม่ค้าน่ารักจังเลยโอ้ยขอบคุณนะกราบสัญญาเลยถ้ามารอบหน้าเดี๋ยวจะมากินร้านนี้ อยู่อยู่ใกล้มากทุกคนเนี่ยฮะสังเกต ป้ายก๋วยเตี๋ยวเรือข้างวัดมัชชิมารามอ่าที่เป็นวัดพระนั่งองค์ใหญ่ๆสวยๆนะแล้วเนี่ยฮะทุกคนแค่เรามาแป๊บเดียวนะเราก็จะได้สัมผัสถึงเนี่ยดูดิโอ้ยิ้มยิ้มไม่หยุดเลยทุกคน
ใจมาก
เนี่ยฮะนี่คือเสน่ห์ของคนไทยนะที่เขาบอกว่าเป็นสยามเมืองยิ้มไปที่ไหนเราก็จะเจอแต่รอยยิ้มนะนี่แหละฮะการต้อนรับของคนไทยไม่ว่าจะกระจายอยู่ประเทศไหนสิ่งเดียวที่คนไทยมีเหมือนกันนั่นคือรอยยิ้มและมิตรภาพดีๆที่มีให้กันเสมออ่ะตามนี้ทุกคนเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อบ๊ายบายนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อิ่มอิ่มพุงด้วยอิ่มใจด้วยไปฮะไปกันต่อ จากชุมชนคนไทยนะฮะเราหวดมาแค่ห้ากิโลนะฮะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ตรงหาดเกตติ้งนะเป็นอีกหนึ่งหาดนะฮะที่ได้รับความนิยมนะของชาวอำเภอตุมปัดแห่งนี้นะใกล้ชิดติดกับอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสถ้าว่ายน้ำเลียบริมหาดไปเนี่ยฮะถ้าไม่ถูกยิงตายซะก่อนนะตอนข้ามแดนนะเราก็จะไปอยู่ที่อำเภอตากใบเลยทุกคนซึ่งหาดแห่งนี้นะฮะก็เป็นหาดที่เงียบสงบลมเย็นสบายนะด้วยทิวสนมีชิงช้านะฮะชาวบ้านก็มานั่งเล่นพักผ่อนนะซื้อขนมซื้อน้ำตรงนี้ฮะมานั่งกินกันก็ไว้พักชิวๆเดี๋ยวบอลก็จะอยู่ดื่มด่ำบรรยากาศนะยามเย็นที่นี่นะก่อนที่เดี๋ยวไปเข้าที่พักกันครับผมก็นี่แหละฮะประสบการณ์อีกหนึ่งวันเต็มๆนะส่วนพรุ่งนี้เราจะหวดน้องบึกบึนนะฮะไปยังเหนือสุดของมาเลเซียนะฝั่งตะวันตกนะที่รัฐปลิตนะรัฐนี้ก็อยู่เหนือที่เหนือที่สุดแล้วฮะของประเทศมาเลเซียติดชายแดนอำเภอ อะไรสักอย่างหนึ่งจังหวัดสตูลนะฮะเดี๋ยวเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เราจะต้องข้ามด่านกลับและมาลุ้นดูนะว่าการข้ามด่านราบรื่นหรือเปล่าแต่ตลอดทางที่มีน้องบึกบึนบอกได้เลยว่าราบรื่นแน่นอนนะเพราะ All New Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใหม่นะทุกคนเครื่องเขานอกเหนือจากแรงนะยังทนทานตอนนี้ขี่มาได้ ห้าร้อย หนึ่งพันสิบห้า กิโลแล้วไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ใดๆลองฟังเสียงดูได้เครื่องยังแน่นนะอัตราเร่งก็ยังดีนะเข้าใจว่าเขาใส่ระบบอะไรสักอย่างคุณที่เรียกว่า Piston Oil Jet นะออกเสียงผิดขอประทานโทษด้วยแต่ระบบอันนี้ฮะไปอ่านมาคือดีมากๆปกตินะจะอยู่ในรถออโต้แต่อันนี้ฮะเขาเอามาใส่ในรถเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคันใหม่ด้วยนะมันทำให้ลดการเสียดสีนะฮะระบายความร้อนของลูกสูบทำให้เครื่องยนต์เนี่ยทนทานมากขึ้นกว่าเดิมและที่สำคัญนี่แหละฮะสาเหตุที่เขาประหยัดน้ำมันนะฮะหนึ่งลิตรเนี่ยอวดได้ถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะในการทดสอบอัตราประหยัดน้ำมันสูงสุดเนี่ยฮะข้อดีของระบบ Piston Oil Jet นะคิดดูฮะจากรถออโต้มาอยู่ในรถ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบ ไอ นะจะทนทานถึกบึกบึนขนาดไหนนี่แหละฮะข้อดีของระบบ Honda Smart Engine ในเครื่องยนต์ใหม่คันนี้นะบอกได้เลยฮะบอลการันตีใช้ดีกว่าคันเก่าเยอะมากนะพรุ่งนี้เราอวดกันอีกสี่ร้อยกิโลแต่วันนี้ขอพักผ่อนกับบรรยากาศลมเย็นๆฟินๆก่อนฮะ มาเมียวเมียวเมียวเอ้ยลูกมาเร็ว เมียวเมียวเมียว เออลูกอะหิวไหมลูกอ่ะนี่อ่ะหม่ำไหมลูกชิ้น เมียว เอออ่ะคนละอันนะอย่าแย่งกัน กินเปล่า เอ้า ไม่กินเหรอ อุตส่าห์ซื้อมาให้นี่ ฮะ เอ้าแมวไม่กินเนี่ยไม่กินเหรออ่ะนี่ เอ้าอุตส่าห์ซื้อมาให้นี่ลูกชิ้นปลานี่เมียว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  เอ้าไม่กินอีกอะลูกชิ้นปลาไม่แท้ดิโอ้แล้วอุตส่าห์ซื้อมาให้โอ้อุตส่าห์ซื้อลูกชิ้นปลามาให้แมวทั้งสองอันนะทุกคนแมว คิว ซี แล้วมันบอกลูกชิ้นปลอมไม่ใช่ลูกชิ้นปลาแป้งทั้งนั้น <laughs> ไปฮะไปหาโรงแรมนอนดีกว่าเราโอ้ทำบุญกับแมวไม่ขึ้นเลย อ๋อสวัสดีครับอ่าเจอพอดีเลยนี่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 ฮะทุกคนพี่ที่เราเจอที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะนี่ฮะ Dream Biker Cafe ยินดีต้อนรับเป็นภาษาไทยแล้วนี่มีรูป biker ด้วยตรงนี้ก็เป็นที่พักของพี่เขานะเขาคิดอ่าห้าสิบริงกิตนะห้าสิบเหรียญก็ประมาณอ่าสี่ร้อยยี่สิบบาทอ่าพี่อเล็งนะอันนี้เจ้าของเจ้าของ
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงทุกคนมืดแล้วอ่าตามนี้เดี๋ยวเราพักผ่อนนะอ่าเดี๋ยวไปเช็คอินห้องพักเลยเดี๋ยวพาไปดูห้องพัก ถือว่าห้องใหญ่มากเลยทีเดียวนะทุกคนเมื่อเปรียบเทียบกับราคาประมาณสี่ร้อยยี่สิบบาทอย่างที่เราเคยเจอมาในหลายๆที่นะทุกคนที่นี่ครับเตียงใหญ่นะมีแอร์นะแล้วก็มีทีวีนะเดี๋ยวมาสำรวจห้องน้ำกันนะ อ่ะนี่ฮะห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะก็แค่นี้ก็คือหรูหราสำหรับบอลมากแล้วนะเดี๋ยวยังไงเราก็จะได้อาบน้ำให้สบายนะพักผ่อนให้เต็มที่เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องหวดอีกสี่ร้อยกิโลเมตรไปยังเหนือสุดนะฮะของประเทศมาเลเซียที่รัฐปะลิตนะฮะเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าบอลจะได้เจอเรื่องราวอะไรระหว่างทางนะฝนจะกระหน่ำอีกหรือเปล่านะหรือว่าสุดท้ายแล้วจะได้กลับประเทศไทยได้อย่างราบรื่นไหมพรุ่งนี้ฮะมาลุ้นกันสำหรับคืนนี้ Good night นะฮะราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน หลับสบายมากเลยนะเมื่อคืนนะฮะตุนแรงให้กับร่างกาย พร้อมจะหวด สี่ร้อย กิโลเมตรนะทุกคนวันนี้จากภาคตะวันออกสุดที่รัฐกรันตันนะ เราจะไปยังภาคตะวันตกสุดที่รัฐปริตรัฐเนี้ยฮะอยู่เหนือสุดของประเทศมาเลเซียด้วยติดชายแดนจังหวัดสงขลาและสตูล เมื่อคืนนะทุกคนบอลไปเช็ค จี พี เอส ดูนะฮะ สี่ร้อย กิโลเมตรเนี่ยเราต้องข้ามเขาแบบเยอะมากนะทุกคนมาเอาใจช่วยดูด้วยนะว่าเราจะไปถึงหรือเปล่าแล้วจะได้เจอเรื่องราวในระหว่างทางแต่ก่อนอื่นขอบำรุงรักษาโซ่ก่อนฮะมันจะได้การขับขี่ลื่นไหลแล้วชอบมากๆเลยนะเจ้าเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้ารุ่นใหม่ U-Box เขาอย่างกับกระเป๋าโดเรมอนทุกคนยัดได้ทุกสิ่งอย่างที่เราอยากยัดนะเหมาะมากๆครับทุกคนสำหรับสายขนอ่ะตามนั้นเดี๋ยวไปเดินทางกันต่อ ไปไปลุยกันต่อ
Cause I want, wanna freeze this moment, make you mine, hold you close. Now my heart's wide open. When I'm with you, suddenly I feel no pain. Yeah, you make it go away.
ตอนนี้เราอยู่ตีนเขาแล้วนะใกล้จะขึ้นเขาแล้วมองเห็นนะทิวเขาไกลๆคือสูงใหญ่มากทุกคนแล้วมีหมอกสีขาวนะลอยโอบล้อมเลยนะโอ้โหผมว่าวิวข้างบนนะต้องสวยแน่เลยเดี๋ยวมาดูกันนะว่าวิวข้างบนจะสวยจะมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรแต่ก่อนอื่นขอเติมน้ำมันก่อนนะที่มาเลนะฮะ self-service นะฮะเราต้องมาจ่ายตังค์นะแล้วก็บอกว่าจะเติมเก้าสิบเจ็ดหรือเก้าสิบห้านะฮะแล้วเราก็ไปเติมเองนะฮะอ่าฟู่นะฟู่คือถ้าหากเราเติมแบบสิบลิงกิตเนี่ยหรือห้าลิงกิตเนี่ยเราก็ดูตัวเลขแต่ว่านี่เราเติมเต็มถังนะ เราก็ดูว่ามันจะเต็มแล้วยัง มาดูกันนะทุกคนว่าเต็มถังเท่าไหร่ โอเคแปดริงกิตทุกคน ได้เกือบสี่ลิตรแล้วนะทุกคนแต่ถังน้ำมันเราจริงๆได้ ห้าจุดสี่ นะฮะความจุของเขาเยอะมากแล้วแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะขวดกันยาวๆฮะสองร้อยกิโลข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวค่อยเติมอีกทีอ่ะทีนี้ก็มารับตังทอนนะ thank you ไปลุยยาวไป
Cause it will ricochet, I won't let it bite. I will look at you and tell you that I'm alright.
เครื่องมันแรงแรงแป๊บเดียวก็พ้น
Let me tell you, not because my eyes are open, your words will keep bouncing
อากาศบนนี้สดชื่นมากครับทุกคน ตอนนี้ก็ขึ้นมาสูงพอสมควรแล้วนะ วิ่งมาได้ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ กิโลเมตรแล้ว มีจุดพักกินข้าวริมทางด้วยนะ แล้วก็เป็นจุดชมวิวนะ วิวทิวเขาสวยมากเลยทีเดียวฮะทุกคน เป็นถนนที่ถูกโอบล้อมมาด้วยขุนเขาใหญ่นะ แต่ตอนนี้ก็จะต้องไปบนเขาเนี่ยฮะไต่ไปอีกเรื่อยๆนะ เรายังไม่หิวข้าว ไปฮะ ไปกันต่อยาวๆครับผม
Like a ricochet, like a ricochet, like a ricochet.
สดชื่น ทะเลสาบโคตรสวยเลยกว้างใหญ่ไพศาล โอ้ยโคตรเมื่อยฮะทุกคน ตอนนี้นะเราก็ได้ทำภารกิจนะขี่น้องบึกบึนนะรอบประเทศมาเลเซียสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยไม่รู้ว่าใครที่ติดตามตั้งแต่แรกๆจำได้หรือเปล่าฮะหอคอยใจกลางรัฐเคด้านั่นเองนะซึ่งเป็นเมืองแรกนะฮะที่บอลมาจากที่สะเดานะฮะข้ามด่านมาเราก็มาค้างคืนที่รัฐเคด้าแห่งนี้เป็นคืนแรกนะตอนนี้เราก็ทำภารกิจนะหวดนะเป็นวงกลมนะรอบประเทศมาเลเซียนะเป็นที่สำเร็จนะซึ่งวันนี้นะฮะเราหวดมาถึงสามร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะจากรัฐกาลันตันคือโอ้โหเมื่อยตูดมากนะแต่ว่ารถของเราก็คือบอกได้เลยว่าทนทานรอบประเทศมาเลเซียไม่รู้ว่ากี่กิโลเมตรแต่ตอนนี้นะหวดไปแล้วนะตั้งแต่ได้เล่มทะเบียนเขียวมานะฮะทุกคน ห้าพันห้าร้อย กิโลเมตรบอกได้เลยว่าโคตรทนถ้าจะให้ทนกว่าน้องบึกบึนเราเนี่ยคือคงจะต้องเป็นตูดผมแล้วล่ะอ่ะตามนี้ฮะทุกคนเรารีบทำเวลานะระหว่างทางก็แทบไม่ได้แวะอะไรเลยนะเพราะว่าวันนี้ตั้งใจอยากจะข้ามด่านกลับไปยังประเทศไทยซึ่งจากรัฐเคด้าเดี๋ยวเราจะต้องไปยังรัฐปะลิตอยู่สูงที่สุดเหนือที่สุดของประเทศมาเลเซียและด่านอยู่ห่างจากตรงนี้อีกเก้าสิบกิโลเมตรและตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วทุกคนมาลุ้นมาเอาใจช่วยกันด้วยนะว่าบอลจะสามารถข้ามด่านได้วันนี้หรือเปล่าไม่รู้ว่าด่านปิดกี่โมงอ่ะไปฮะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงลุยกันต่อ ถึงแล้วปลิต อ่ะตอนนี้เราก็มาถึงรัฐเปอริสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโรงแรมที่พักที่เราเคยมาพักกับหวานใจนะสมัยที่เราพานางนะมาเที่ยวเกาะลังกาวีนะฮะซึ่งก็เป็นไฮไลท์เด็ดของรัฐแห่งนี้นะฮะนั่นก็คือเกาะลังกาวีที่สวยงามมี cable car นะที่สูงมากนะสะพานนะเชื่อมระหว่างภูเขาแล้วก็น้ำตกที่สวยๆนะถ้ามีโอกาสนะจากสตูลมาตรงนี้ใกล้นิดเดียวครับผมอ่ะส่วนจากนี้ไปนะเดี๋ยวขอพักโรงแรมนะเพราะว่าที่ บอกว่าเราจะไปที่ด่านเลยเมื่อกี้บอลลองเช็คดูนะด่านปิดหกโมงเย็นฮะทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยหกโมงครึ่งแล้วฮะยังไงเราไปเนี่ยก็ไม่ทันแน่นอนไม่ได้ข้ามแล้วหน้าด่านเนี่ยก็ไม่มีโรงแรมด้วยบอลก็เลยมาพักในโรงแรมในตัวเมืองปาริสนี่แหละฮะอ่ะไปฮะไปเช็คอินห้องพักกันตรงนี้แพงนิดนึงนะเมื่อเปรียบเทียบกับมาตรฐานบอลนะปกติเราจะพักอยู่ประมาณสัก สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทแต่ที่นี่เนี่ยน่าจะประมาณ แปดถึงเก้าร้อย นะฮะแต่ว่าก็ตังเหลือตอนนี้ตังยังเหลืออีก หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะฮะเดี๋ยวจะมาสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังนะตอนจบทริปฮะไปฮะไปเช็คอินกันอ่าห้องมีหลาย rate หลายราคานะเราเอาต่ำสุดเลยนะก็คือหนึ่งร้อยสิบปกติเราจะพักอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ ริงกิตนะหนึ่งร้อยสิบนะบวกภาษีนะฮะก็ประมาณแปดร้อยกว่าบาททุกคนแต่นี่นี่คือเงินทั้งหมดที่เหลืออยู่ตอนนี้นะฮะถ้าคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะโอ้ยสิวๆเด็กๆค่าที่พักเก้าร้อย เรื่องของเรื่องคือตังเหลือเวลาแลกคืนนะเป็นเงินบาทนะ rate มันจะตกฉะนั้นอ่าไม่เป็นไรนะเราก็ใช้ไป thank you ว้าว ปึ๊บห้องหรูหรามากนะทุกคนคือจำห้องแทบไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามากับหวานใจก็นานแล้วนะนี่ฮะมีหน้าต่างนะปลอดโปร่งโล่งสบายนะฮะ Good night นะราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวบอลขออาบน้ำแล้วไปหาอะไรกินแล้วเจอกันอีกทีพรุ่งนี้บ๊ายบาย
Oh, we're still here, flipping coins about what's to come.
ไปครับทุกคน สี่สิบ กิโลเมตรสู่ด่านชายแดนกลับบ้านกันวู้
Anyway, out of here, we're trying to understand how it all started to go wrong. But the sea is way too deep. Yeah, it's deeper than we could ever go, honey. We have to be together.
อ่ะทุกคนนะตอนนี้เราก็มาถึงหน้าด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเอาเป็นว่ามาลุ้นกันดูแล้วกันนะหวังว่าน้องบึกบึนจะข้ามได้โดยไม่มีปัญหาอะไรนะซึ่งที่ด่านนะฮะห้ามถ่ายวิดีโอนะครับเอาเป็นว่าหวังว่าการเปิดคลิปต่อไปนะเราจะอยู่ที่ฝั่งดินแดนประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนะไว้ลุ้นกันครับผม วู้ เย้ผ่านได้แล้วนะทุกคนไม่มีปัญหาอะไรนะเอกสารเรานะทุกอย่างเรียบร้อยแต่ถึงแม้เอกสารนะเราอาจจะไม่ได้ทำอะไรมาให้เรียบร้อยตรงนี้ก็ผ่านได้อยู่ดีฮะทุกคนแค่เสียค่าปรับ หนึ่งพัน บาทนะอ่าและแล้วตอนนี้เราก็กลับมาสู่แผ่นดินแม่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนะจบทริปสองอาทิตย์นะเชื่อว่าหลายๆคนนะครับอยากจะรู้นะว่าเฮ้ยตลอดสองอาทิตย์ที่บอลไปขี่น้องบึกบึนรอบประเทศมาเลเซียนะประมาณ สี่ถึงห้าพัน กิโลเนี่ยหมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่บอกได้เลยนะว่าค่าใช้จ่ายนะไม่ได้แพงไม่ได้เยอะอย่างที่ทุกคนคิดนะการขี่มอเตอร์ไซค์คนเดียวลุยรอบประเทศมาเลเซียเจอประสบการณ์มากมายหมดเงินไปโดยประมาณคร่าวๆ หนึ่งหมื่น สองพัน บาทเท่านั้นเองนะทุกคนคิดเป็นค่าที่พักซึ่งเรานอนโรงแรมเกือบทุกคืนนะเฉลี่ยไปเลยคืนละห้าร้อยบาทนะก็ค่าที่พักประมาณ เจ็ดพัน บาทนะส่วนค่าอาหารตีไปเลยวันละสองร้อยบาทแบบเกินๆเลยนะก็เกือบ สามพัน บาทแล้วค่าน้ำมันคือโคตรถูกนะทุกคนไม่เกิน สองพัน บาทนะอ่ะนี่แหละฮะคือประสบการณ์ทั้งหมดที่ได้รับในการเดินทางครั้งนี้นะคู่กับน้องบึกบึนนะที่บอกได้เลยไม่เคยมีปัญหาใดๆทั้งๆที่เพิ่งออกมาใหม่นะเครื่องเขาแรงดีนะฮะประหยัดน้ำมันแถมยังทนทานอีกต่างหากไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายฮะทุกคนฝากไว้ออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิต